จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ จากกรณีที่กรุงเทพมหานครได้ออกคำสั่ง ห้ามจำหน่ายสุราตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 20 เมษายน รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น 10 วันด้วยกัน เพื่อป้องกันการรวมตัวของประชาชนที่จะเลี้ยงสังสรรค์กันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ทำให้บรรยากาศในช่วงเย็นของวันนี้ หลังจากเวลา 17 นาฬิกาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างย่านบางกะปิ ปรากฏว่าได้มีประชาชนจำนวนมาก แห่กันมากักตุนเหล้าและเบียร์ เพื่อจะให้เพียงพอในระยะเวลา 10 วัน โดยเฉพาะเหล้าขาว 40 ดีกรี หมดในเวลาไม่ถึง 30 นาที ส่วนการจำหน่ายเบียร์ พนักงานเองก็จะมีการแบ่งเป็นรอบๆ จนกว่าสินค้าจะหมด เพื่อจะได้รักษาระยะห่างทางสังคม และไม่ให้มีการแย่งกัน ขณะเดียวกันในแผนกอาหารสด ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือเนื้อสัตว์ ก็ได้มีประชาชนซื้อกันเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทางห้างเองก็ได้มีการขอความร่วมมือจากประชาชนที่เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าให้ช่วยกันใส่หน้ากากอนามัยด้วยทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ